TKO กำลังเมินองค์กรมวยโลกในศึก Canelo-Crawford หรือไม่ โดยล่าสุดนั้นโปรโมชั่นมวยใหม่อย่าง TKO มีเป้าหมายที่จะมอบเข็มขัดแชมป์ของตนเองในอนาคต แต่ในระหว่างนี้กลุ่มดังกล่าวกลับไม่ให้ความสำคัญกับทั้ง สี่ สถาบันองค์กรมวยโลกในปัจจุบัน โดยปกติแล้วตัวแทนของ สี่ สถาบันหลักจะขึ้นเวทีมอบเข็มขัดให้กับผู้ชนะในไฟต์รวมแชมป์โลกเพียงหนึ่งเดียว ในรุ่นซูเปอร์มิดเดิลเวทระหว่างซาอูล Canelo Alvarez กับทาง Terence Crawford ที่การชกจะเกิดขึ้นที่ลาสเวกัสในคืนวันเสาร์นี้ อย่างไรก็ตาม มาริซิโอ สุไลมาน ประธานสภามวยโลกหรือ ดับเบิลยู บี ซี ได้ออกมาเปิดเผยกับ BoxingScene เมื่อวันจันทร์ว่า เขาไม่ได้รับการติดต่อใดๆจากโปรโมเตอร์ TKO เกี่ยวกับคำร้องหลายเรื่อง รวมถึงการอนุญาตให้นำเข็มขัดขึ้นไปมอบให้กับผู้ชนะ สุไลมานกล่าวว่าทั้ง สี่ องค์กรต่างตกอยู่ในสถานการณ์ถูกลอยกลางอากาศ ขณะที่เจ้าหน้าที่ TKO คนหนึ่งยืนยันว่าอาจมีการแก้ไขปัญหาในช่วงวันอังคารนี้ แต่สุไลมานก็ยังไม่พอใจและต้องการคำตอบ โดยเขาบอกว่าผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะมีการแก้ไขปัญหานี้ ความจริงที่ว่าเข็มขัดซึ่งกำลังจะมีการแข่งขันกันอยู่นั้นไม่สามารถถูกนำเสนอได้ มันระบุไว้ในกฎระเบียบ ระบุไว้ในสัญญา และเป็นธรรมเนียมปฏิบัติทั่วโลก คุณจะคาดหวังให้นักมวยที่เก่งที่สุดในโลกขึ้นชิงแชมป์ได้อย่างไร หากกติกาไม่ได้รับการเคารพ และบรรดาผู้แทนอย่างประธานของทั้งสี่องค์กร ถูกปฏิเสธไม่ให้ปฏิบัติหน้าที่ มันเหลือเชื่อ และยอมรับไม่ได้เลยที่จะคิดว่าประธานเหล่านี้ถูกกันออกไป สำหรับ TKO ซึ่งได้รับทุนสนับสนุนจากเตอร์กี้อาราซิส ประธานกลุ่มทุนแห่งประเทศซาอุดิอาระเบีย และนำโดย ดาน่าไว ซี อี โอ ยู เอฟ ซี ซึ่งกำลังผลักดันให้สภาคองเกรสแก้กฎหมายของสหรัฐอเมริกาที่มีมานาน ซึ่งห้ามโปรโมเตอร์มอบเข็มขัดหรือจัดอันดับนักมวย โดย TKO มีแผนจะทำสิ่งเหล่านี้กับองค์กรใหม่ที่จะเปิดตัวในปีหน้า ในด้านหนึ่งองค์กรมวยโลกทั้ง สี่ คือ ดับเบิลยู บี ซี ดับเบิลยู บี โอ ดับเบิลยู บี เอ และ ไอ บี เอฟ มักถูกวิพากษ์วิจารณ์เรื่องการเก็บค่าธรรมเนียม สามเปอร์เซ็นต์ จากไฟต์ชิงแชมป์โลก และการปรับอันดับนักชกเพื่อเอื้อประโยชน์ต่อตนเอง หรือโปรโมเตอร์ที่สนับสนุน สุไลมานประธาน ดับเบิลยู บี ซี ได้ออกมากล่าว นี่คือเจตนาชัดเจนของ TKO ที่พวกเขาจะกีดกันองค์กรการชกมวยโลกออกไป มันเป็นการแสดงความเห็นที่ไร้ความรับผิดชอบ หากพูดเช่นนั้น ผมเพียงแค่พยายามตอบตามข้อเท็จจริง ผมได้ร้องขอหลายครั้ง ทั้งทางโทรศัพท์ และเป็นลายลักษณ์อักษร เพื่อยืนยันเรื่องบัตรผ่าน การจัดที่นั่ง และขั้นตอนการมอบเข็มขัด ดับเดับเบิลยู บี ซี ให้กับผู้ชนะ แต่มันก็ไร้คำตอบ ผมอยากคิดในแง่บวก มองอย่างสร้างสรรค์ และไม่คาดเดาไปถึงทฤษฎีสมคบคิด ผมหวังว่ามันจะเป็นเพียงความเข้าใจผิด หรือปัญหาจากงานที่ล้นมือของพวกเขา ผมหวังว่าทุกอย่างจะถูกเคลียร์ มัวริซิโอ สุไลมาน ประธาน ดับเบิลยู บี ซี กล่าวนั่นเอง